สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะตอนนี้นะฮะหน้าประตูทางเข้า โอ้โห FC มารอกันเยอะมากๆนะครับ มีเจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาความปลอดภัยเยอะมากนะครับ ดูแลความเป็นสาธารณะอย่างดีเลย บัตรราคา 120 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคน โอ้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยกันเยอะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศเรื่อยโน่นคนกำลังมาอีกเยอะนะฮะ โอ้หน้าประตูอีกเยอะ นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ไปดู ว่า FC มากันเยอะขนาดไหนนะฮะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอำเภอกับจังหวัดยโสธรนี้นะฮะก็ โอ้เราแบบไปแบบวันเว้นวันเลยนะครับ วิ่งกลับไปกลับมานะคะก็น่าชื่นใจนะฮะขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยดีแบบนี้ตลอดมาและตลอดไปนะฮะที่ผมได้ ไปหลาย ๆ จังหวัดเนาะโอ้ทุกจังหวัดอบอุ่นมาก ๆ นะครับ แต่2 3 4 5 วันมาเนี่ยไม่อบอุ่นเลยนะฮะหนาวหนาวอย่างเดียวเลย ดูจากเสียงผมแล้วน่าจะรู้สึกนะฮะ คือผมไม่เคยเสียงแหบนานขนาดนี้มันนานมาหลายวัน นะแหบไม่รู้เพราะอะไรนะฮะต้องหาตัวช่วยแล้วนะฮะว่า จะทำยังไงให้เสียงหายแหบ FC ช่วยแนะนำหน่อยนะ นะครับช่วยแนะนำหน่อยนะแต่ผมมีอยู่ในใจแล้วอะว่าผมจะทำยังไงเสียงที่จะหายแหบนะฮะ นี่ พี่ๆผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็มาร่วมช่วยงานนี้กันเยอะเลยทีเดียวนะฮะมาดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะฮะทุกคน บรรยากาศนะครับ
ผู้ใดมีบัตรสองใบแยกให้กันเลยเด้อแยกให้กันเลยซื้อผู้ละใบมาเลย เด็กน้อย
มาเลยครับมาเลย บัตรราคา 120 บาทเท่านั้นเองนะครับ บัตรราคา 120 บาทนะครับ ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเขื่อนแก้วคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ งานนี้นะครับก็คือเพื่อหารายได้สมทบทุนนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอคำเขื่อนแก้วนะฮะเป็นงานการกุศลดีๆของพี่น้องชาว คำเขื่อนแก้วนะครับ จังหวัดยโสธรนี่เองนะครับบัตรถูกๆเองนะครับ ผมเห็นหลาย ๆ จังหวัดเนาะผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าจังหวัด ทางภาคอีสานหรือภาคอื่นก็ดีเนาะเขาก็จะมีกิจกรรมหาทุนนะครับ หาเงินเข้าชมรมนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายจังหวัดมากเลยนะที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ตอนแรกผมนึกว่างานหมอลำนั้นก็มีแต่ว่างานกฐินงานบุญงานบวชอะไรประมาณนี้ แต่ว่างานหมอลำนี้มันสามารถ ช่วยอะไรสังคมได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นหาเงินเข้าชมรมหาเงินเข้า หาเงินเข้าอะไรแบบเนี้ยนะฮะเป็นงานที่ดีมากผมเพิ่งรู้เลยนะครับ
สบู่อิงออนค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 8 ชุด 8 ใบสุดท้ายนะคะ
คือมันอบอุ่นเนาะหมอลำนี่ก็สามารถ
สำหรับ FC ท่านไหนนะคะที่ซื้อบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตแล้วนะคะ
เป็นตัวช่วยในการ ทำบุญการกุศลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเลยเดียวครับ
สามารถนำบัตรคอนเสิร์ตมาโชว์ที่บูธของเราเพื่อแลกซื้อสบู่อิงออนในราคา 80 บาทได้เลยค่ะคุณพี่
ของกินที่นี่ก็เยอะเนาะเมื่อสักครู่นะแอบไปกินหมูกระทะมา
ปกติแพ็คนี้ 234 บาทนะคะ แต่วันนี้เราให้แลกซื้อในราคา
รู้สึกว่ามีกำลังใจสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ
80 บาทค่ะ ตกก้อนละ 13 บาทปกติก้อนละ 39 บาท
เพราะว่าตั้งแต่เดินสายมาไม่ได้กินหมูกระทะเลย
ตอนนี้ถูกนะคะเหลือแค่8ชุดค่ะจาก 100 ชุดเหลือ
หิวตีน้อยก็หิวนะสงสัยไปรอบ
8 ชุดแล้วนะคะ
กทมรอบนี้ต้องจัดหนักๆเลยละตีน้อยนะที่กรุงเทพ
ตกแล้วหมดเลยค่ะ
นะตอนนี้ที่โคราชก็เปิดแล้วนะแต่ไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปกินหรือเปล่าที่โคราช
ปกติก้อนละ 39 บาทนะคะแต่วันนี้เฉลี่ยตกก้อนละ 13 บาทถือว่าคุ้มสุดคุ้มเลย
ขอนแก่นก็กำลังเปิดนะ ถ้ามีโอกาสไปขอนแก่นนี่ไปแน่นอนนะครับนี่เรามาเจอแล้ว
นะคะเราให้สิทธิ์เฉพาะคนที่ซื้อบัตรแล้วเท่านั้นนะคะ
นี่เรามาเจอ FC ตัวยงนะฮะ FC
เราให้สิทธิ์เฉพาะคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วเท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับ มาดูหมอสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหรอครับ
ปกติแพ็คนี้ 6 ก้อนอยู่ที่
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย เป็นคนจังหวัดไหนครับ มาดู
234 บาทแต่วันนี้เราให้แลก
น้องบัวลำเพลินค่ะ
โอ้เดินทางมาไกลเลยเหรอครับ
ซื้อในราคา 80 บาทนะคะ
ไม่ค่ะมากับหมอลำ
ได้ไปเลย 6 ก้อนใหญ่ๆเฉลี่ยตัวก้อนละ 13 บาท
อ๋อมากับใครเหรอครับเนี่ยหน้าตาก็คุ้นๆนะ
มากับพี่ออสนี่แหละ
คุ้มแน่นอนค่ะ
เอาเหรอ เอานี่เหรอน้องหมอนอิงเหรอเนี่ย
ราคาปกติซื้อตามร้าน
หมอนอิง
39 บาทนะคะก้อนหนึ่งแต่วันนี้เฉลี่ยตก
อ๋อหมอนอิงนี่เองนึกว่าใคร
13 บาทนะคะ
อย่าบอกนะว่ามาหาของกิน
เหลือแค่ 8 ชุดค่ะ 8ชุดสุดท้ายเราไม่ได้อยู่
มีอะไรน่าสนใจ
เนี่ยแหละเหมือนเดิมเดิม
ทั้งคืนนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
เดิมเดิมๆทุกอย่าง ข้างในมียำซาวนะ
นะคะ
ข้างในมียำซาว
สบู่เก็บได้นานค่ะเก็บเป็นปีก็ไม่ละลายนะคะ
ยำซาวคืออะไร
20 บาทเหรอ
เออ เอาลองไปดู
มาเลยค่ะ
เขาให้เราเข้าไหมล่ะ
8 ชุดสุดท้ายค่ะ8 ชุดสุดท้ายนะคะ6ก้อน80
เดี๋ยวพี่พาเข้า
บาทค่ะ 6ก้อน 80 บาทจาก 234เหลือ80
เข้าทางลับเลย อ่ะไป
บาทค่ะ
อันนี้เข้านี้เข้านี้เข้าทางออกเข้าทางออก
ได้ 6ก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ
ไอพี่ล่ะ
สำหรับเฉพาะคนที่ซื้อบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตแล้วเท่านั้นนะคะนำบัตรคอนเสิร์ตมาโชว์ค่ะ
ข้างในคนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ
นำบัตรคอนเสิร์ตมาโชว์ที่หน้าบูธของเรานะคะ
นี่ยำซาวบาทเนี่ยยำซาว
อ๋อ
อ๋อ
เคยเจอ
หรือยำโหด
เดี๋ยวโหดจะก็จะไปอยู่
โหดป่ะเนี่ยอันนี้คือแปลกที่สุดของพี่แล้ว เนี่ยยำซาวเนี่ย จัดไปเลยจ้ายำซาว
ก็เหมาไปเลยเหรอ
จ้าดนตรีมาแล้วจ้า
หมดสิทธิ์
เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วนะจ๊ะ